ฝากใจไปกับนก ให้ไปตก ที่บ้านเธอ ฝากคำที่ปากเธอว่ารักเธอจนหมดหัวใจ ส่งความคิดถึง บวกกับหนึ่งความห่วงใย ถึงห่างกันเพียงใด ไม่เคยเสื่อมคำสัญญา เมื่อใดที่อ่อนล้าช่วยเธอฝ่า แดดคลื่นลม เมื่อใจเธอหกล้ม ฝากรักผมให้ตื่นฟื้นมา ห่วงใจ ที่หาย
ดูใช่ค่ะคุณพี่ขามา
ดูให้ถึงไส้เลย
เดี๋ยวเราจะมุดดูกันเลยค่ะ ถ้าลูกค้านอนดูเดี๋ยวเดี๋ยวเซลล์จะนอนดูเป็นเพื่อน
นี่นี่ก็นี่ก็หนึ่งในเทคโนโลยีพี่ โลโก้หมุนได้ โลโก้หมุนได้ ผมเอามาจากผมเอามาจากฟอสเลยนะเนี่ยพี่ แบรนด์อื่นไม่มีนะหมุนอย่างเงี้ย
ตัวนั้นเป็นตัวล็อกไหมเหรอ
หมุนทำไมก่อน
เอาไว้ฝึกสมาธิ
อ๋อ ไว้หมุนเล่นได้
ไม่ถ้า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 หมุนฟอร์ดไม่ไม่ไม่ตรงล็อก
โลโก้ไม่ตรง
ใช่ถ้าโลโก้ไม่ตรงเงี้ยขัดน็อตออกไม่ได้
อ๋อ
อ่าต้องรู้ <laughs> เคล็ดลับต้องสูตร
เอาเว้ย
ถ้าเชือก
เอาเว้ย
ไอ้ของเรามันเป็นล็อกไฟฟ้าแล้ว
เป็นล็อกใช่ค่ะของเราเป็นล็อกไฟฟ้า
ถ้าถ้าโบราณมันต้องหมุนอย่างนี้แหละ
รุ่นเก่าแบบโอ้โหเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะ
อืม อ่าแต่เขาทำเขาทำ
ใครเป็นโฟวิว
เขาทำมาทำมามาให้มันเหมือน แต่ที่จริงของเราล็อกไฟฟ้านะ
อ้าว
ปีกนกปีกนกลูกค้าบุญเข้าไปดูปีกนกหนะครับ
ให้ไฟเพิ่มไหมคุณพี่คะ ลูกค้าอยู่นั่งดูรถกันแบบนี้เลยนะคะ เอาป๋านั่งเพิ่มลูกค้าหน่อยเร็ว
product product มาดูหน่อย ดูช่วยลูกค้าหน่อย
โชว์ผมก็แถม
อ่า
จริงสีดำ
เดี๋ยวเราลูกค้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟ
ยี่ห้อนี้แหละที่ว่าไอ้ อะไรที่อยู่ ไอ้ รามอินทราไอ้